ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ พามาชม บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย นะคะ ก็จะพามาชมบรรยากาศของคลองไส้ไก่ของเรานะคะ น้ำเต็มนะน้ำเต็มคลองเลยนะคะ ผักบุ้งก็ถอดยอดสวยมากเลยนะคะโอ้ยแฉะ เดี๋ยวลื่นล้ม นะคะ สดชื่นนะคะ เนี่ยบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เพื่อนๆดู สดชื่นมากเลย ผักตบเราก็เพิ่งเอามาลงนะคะ เสียงอึ่งอ่าง เสียงอึ่งอ่าง ขนาดตอนนี้เป็นเวลาตั้ง 3-4 โมงแล้วนะคะ ก็ยังมีเสียงอึ่งอ่างร้องอยู่ นะคะ เนี่ยบรรยากาศนะคะ พวกต้นไม้พวกผักก็รู้สึกว่าสดชื่นนะคะ โอ้โห ปลา เนี่ยดูผักบุ้งสวยมากเลยค่ะ ยอดสวย พอผักบุ้งเจอฝนน่ะ อันนี้ก็ผักตบนะคะเพิ่งเอามาลง นะคะ ดูนะคะอันนั้นก็ รู้สึกว่าคลองใหม่ของเรายังขุดไม่เสร็จนะคะ เนี่ยยังขุดไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะเก็บผักบุ้งไป ทานข้าวกัน เป็นผัก เนี่ยน้ำมาลงเลยนะคะเนี่ย น้ำ จะขุดยาวไปถึงนู่นเราเห็นไหมคะลอกไปถึงแล้ว อุ๊ย นี่บรรยากาศหลังฝนตกนะคะแฉะมากเลย มะละกอของเราก็ กำลังสวยนะลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ลูกสวยๆ อันนี้เป็น กล้วยหอมทองนะคะ กล้วยหอมทอง อันนี้ก็ เนี่ยที่ว่ามันเป็นเรียนนะคะ เรายังไม่ได้เอาน้ำยาล้างจานหรืออะไรมารดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำมารดนะคะ เพื่อไม่ให้ อันนี้เช้าๆนะดอกไม้ก็สวยค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ มาชมสวนเนี่ยอันนี้พอเจอน้ำฝนแล้วนะคะ สดชื่นมากเลย แคก็ทอดยอดสวยนี่ งามงามงาม ปลาเนี่ยอุ้ยเล่นน้ำสนุกสนานเลย เสียงปลา มันเหมือนว่าเขาอยากจะขึ้นน่ะ อยากจะขึ้นไป ทางอื่นน่ะเพราะว่าเจอฝนเนาะ เนี่ย แต่เขาจะขึ้น เนี่ยจะเป็นรอยที่ขึ้นมาจะไปทางอื่น หอยเชอรี่ก็จะ เห็นไหมคะหอยเชอรี่ วางไข่ละนะคะนี่บรรยากาศนะคะ แล้วก็นี่บรรยากาศทางนี้ เดี๋ยวพาไปดูว่า ขุด